เครื่องยิงระเบิด อาร์ พี จี หนึ่งเครื่อง ลูกจรวด อาร์ พี จี สาม ลูก อาวุธปืน เอ เค หรือ อาก้า หนึ่งกระบอก แมกกาซีน สาม แม็ก ลูกกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด ระเบิด อาร์ พี จี ห้า จำนวน สิบสาม ลูก ลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สิบเอ็ด ลูก ทั้งหมดอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ถูกนำมาตรวจสอบ และนำมาแถลงข่าว พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบที่อาคารคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในย่านทุ่งครุ เป็นลักษณะคอนโดให้เช่า ขณะเข้าไปตรวจสอบไม่พบผู้พักอาศัย ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามสอบถามเจ้าของห้องพักว่าได้ให้บุคคลใดเช่า เพื่อขยายผลถึงที่มาที่ไป พร้อมมูลเหตุในการเก็บอาวุธสงคราม หรือเพื่อเตรียมก่อเหตุ นอกจากการแถลงเรื่องการจับอาวุธสงคราม ตำรวจยังนำตัวนายณรงค์ศักดิ์พลายอาราม ผู้ต้องหาที่มีข้อมูลว่าได้ก่อเหตุใช้ ลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร จากเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงใส่อาคารสำนักงาน ปปช.สนามบินน้ำ อาคารชินวัตรสาม และยิงใส่ขบวนผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.ที่แยกเสาวนี โดยเบื้องต้นการสอบสวนรับสารภาพว่ารับปืนมาจากบุคคลที่จ้างวานจากย่านบิ๊กซีลาดพร้าว และอ้างว่าได้ค่าจ้าง สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อครั้ง